Countdown initiated. Stand by for takeoff.
ยินดีสำหรับทุกคนนะครับ เพื่อประชาธิปไตยแล้วก็ความเสรีภาพเราสามารถได้ นี่ครับ เคลื่อนไว้ถูกอันก่อน เราสามารถได้หุ่นเหลืองมาได้ใช้แล้วครับ อาทิตย์นี้ตอนนี้เท่านั้นเราสามารถเรียกหุ่นเหลืองได้ฟรีถ้ามีตังค์ไม่ถึงนะฮะสามารถเรียกได้ฟรีเอามาเล่นได้เลย ก็คือเนียนมาก ส่วนMajor Order เราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ว่าอันต่อไปจะมีอะไรก็คงต้องรออีกประมาณ 2 วันนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือวันนี้ Personal Order นะฮะ ค่ารถถังครับ ผมแนะนำกระโดดเข้า Helldive ไปเลยนะฮะ Helldive 9 แล้วก็ด่านที่โยน 380 กับ 120 เข้าไปรัวๆฮะ แล้วก็เอาตัวเองให้รอดด่านนั้นนะฮะ ถ้าคนไม่รู้เนี่ย มันจะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
This operation would strike a mighty blow against the enemy.
นี่ครับ ด่านแบบนี้ฮะ เราก็โดดเข้าไปแล้วก็ ปาระเบิดอย่างเดียวแล้วก็วิ่งหนีครับ ก็จะได้รถถัง3ตัวค่อนข้างแน่นอน ถ้าไม่ได้ก็คงต้องเล่นทั้ง2ครั้ง3ครั้งแต่อย่างน้อยมันต้องมีสักคันหนึ่งแน่นอนฮะ แล้วมันง่ายมากครับ อันต่อไปครับ fake news ที่ทุกคน ได้เห็นมาเนี่ย ก็คือเขาจะบอกว่าอันเนี้ย Helldiver กำลังจะเปลี่ยน ปืนทุกอย่างให้กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก่อน patch ซึ่งจริงนั้นข่าวนั้นคือ fake นะฮะ ถ้าใคร อาจจะอ่านผ่านๆเนี่ยก็คือ จริงๆแล้วเขาก็แค่บอกเฉยๆว่าไอ้ ลุงหนวดคู่เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย patch ต่อไปใช้เวลานานหน่อยนะ ถ้าคนดูวิดีโอช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเห็นนะฮะ แล้วก็ เขาก็ไม่อยากจะอัปเดตเกมให้มันเร็วเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวคนมันยังปรับตัวไม่เข้าที่ ก็ฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือเขาจะปรับปืนแน่นอนครับ แต่คือคราวนี้เนี่ยเขาต้องมาดู balance ก่อนว่ามันจะเฮ้ยมันจะแรงเกินไป มันจะอ่อนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะ เปลี่ยนแปลงขึ้นมาให้ ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่ามันน่าจะออกเดือนมิถุนายนตอนแบบ อาทิตย์ที่2อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือเราก็คงอาจจะมาพร้อมกับ Warbond ใหม่นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้เราก็เล่นเก็บ super credit ไปกันก่อนก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ข่าว fake news เนี่ยมันมีอยู่ตลอด ฉะนั้นเนี่ยผมพยายามจะอ่านข่าวแล้วก็กรองข่าวแล้วก็มาแชร์นะฮะ ก็ช่วยกดไลค์ subscribe นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ลงมาว่า คิดยังไง
Approved. Reinforcements on the way.
แล้วเราค่อยคุยกันครั้งต่อไปครับ
Orbital inbound. Requesting sentry. Calling down a support weapon. Calling in a Hellbomb. Requesting tac pack. Requesting advanced weaponry. I got the terminal. Hellbomb armed. Clear the area.
Reinforcing!
Request approved. Reinforcements have been launched.
Ready to liberate.
How'd you like the taste of freedom?
Another step towards galactic liberation. You may extract when ready.
Found something! Calling in a hellbomb. Calling in extraction.
Extraction request confirmed. Shuttle inbound.
Eat that!
Calling in reinforcements. Hellbomb armed. Clear the area.
Point me to the enemy. Calling down supplies.
ETA T-minus 2 minutes, 30 seconds.
Heavy, north, 50 meters. Orbital inbound.
Requesting it.
ETA T minus 2 minutes.
Calling in reinforcements.
Requesting orbital strike.
Sending in an eagle.
ETA T minus 1 minute 30 seconds.
Reinforcing. Sending in an eagle.
Coming in hot.
Requesting orbital strike. Requesting walker. Calling down a sentry. Throwing grenade. Heavy.
ETA T minus 1 minute.
East. Close.
Dropping a pin.
Max empty.
Northeast. Close.
Democracy. Requesting air support.
ETA T minus 30 seconds.
Injury? What injury?
ETA T minus 20 seconds. ETA T minus 10 seconds.
Throwing grenade. Reloading. Max empty.
This is Pelican 1. I have visual on the extraction zone. This is Pelican 1, preparing for touchdown. Countdown initiated. Stand by for takeoff.
No. <laughs> That's wild.
Sometimes the price of victory is the blood of heroes.
Allied destroyer has left the squadron.